สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาและก็ท่านผู้สนใจทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอ การทำงานวงจรการไฟฟ้าการทำงานควบคุมการทำงานของ blower และการบริการเปลี่ยน blower นะครับ สำหรับตัว blower นั้นนะครับจะทำหน้าที่ ตัว blower ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ ดูดอากาศร้อนภายในห้องโดยสารแล้วก็เป่า นะครับเป่าลมร้อน ผ่าน evaporator ทำให้กลายเป็นลมเย็นแล้วก็ ไหลเข้าห้องโดยสารต่อไปนะครับว่าเมื่อ เครื่องปรับอากาศทำงาน blower ก็จะหมุนตลอดเวลานะครับก็จะดูดเอาลมร้อนนะครับลมร้อนเข้านะครับลมร้อนเข้า เสร็จแล้วก็ จะเป่าลมร้อนออกนะครับไป evaporator นะครับ ตลอดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ วันนี้เราจะมาดูวงจรการทำงานของ blower กันว่า เขาทำงานยังไงนะครับ เริ่มต้นจากกระแสไฟจากแบตเตอรี่นะครับ จะมีอุปกรณ์แนะนำอุปกรณ์กันเป็นแบตเตอรี่นะครับมีฟิวส์ มีสวิตช์กุญแจครับ มีความต้านทานครับความต้านทานอยู่สามตัวในชุดนี้ครับชุดความต้านทานนะครับ หน้าตาของความต้านทานก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นขดลวดนะครับจะเป็นขดลวดสามขด ครับ สำหรับสร้างความต้านทาน การลดกระแสไฟครับ ตัวต่อไปก็คือสวิตช์พัดลมครับสวิตช์พัดลม ก็สำหรับเปิดปิดนะครับในการเปิดปิด นะครับในการเปิดปิดก็ คนขับจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับก็เปิดในตำแหน่ง off นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง มีลูกบิดสอง สาม แล้วก็สี่นะครับนี่คือตัวนี้ก็คือนะครับสวิตช์ พัดลม นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ รีเลย์นะครับตัวรีเลย์ตัวรีเลย์ก็ทำหน้าที่ตัดต่อนะครับ กระแสไฟเมื่อ มีไฟมาเลี้ยงที่ขดลวดนะครับขดลวดครับเมื่อเมื่อกระแสผ่านก็จะทำให้กระแสไฟไหลผ่านได้ นะครับแต่ตัวสุดท้ายก็คือตัว blower เองนะครับก็คือตัว นะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะ ทำงานตลอดเวลาเมื่อเครื่องปรับอากาศทำงานนะครับ การทำงานจะเริ่มจากกระแสไฟนะครับไหล จากแบตเตอรี่นะครับมารอที่สวิตช์กุญแจ เสร็จแล้วก็ผ่านอีกทางหนึ่งก็จะผ่านมารอที่หน้า contact ของรีเลย์ครับในวงจรนี้ก็คือขั้วที่สาม นะครับเมื่อเปิดสวิตช์พัดลมสวิตช์กุญแจตัวทีนะครับสวิตช์กุญแจกระแสไฟก็สามารถผ่านนะครับฟิวส์ แล้วก็ ผ่าน ตามลายมาผ่านขดลวดของรีเลย์เสร็จแล้วก็ มาครบวงจรลงกาวครับเกิดอำนาจแม่เหล็กทำให้ contact นะครับ เชื่อม ครับระหว่างสามกับสี่กระแสไฟก็ไหลผ่าน มาแล้วก็เข้า blower กระแสไฟผ่าน blower นะครับแล้วก็จะมารอลงกาวนะครับอยู่ที่ สวิตช์พัดลม นะครับสวิตช์พัดลมตามตำแหน่งต่างๆครับนี่คือ กระแสไฟนะครับที่จะมารอพร้อมเปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคนขับเปิดสวิตช์พัดลม นะครับจากตำแหน่ง off เปิดมาที่ตำแหน่งที่หนึ่งกระแสไฟก็จะผ่านขดลวด สามขด อาร์ สาม อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครับแล้วก็มาแล้วก็ลงกาว ครับเมื่อลงกาวแล้วก็สามารถจะทำให้ blower ตัวนี้หมุน ครับในความเร็วรอบต่ำสุด นะครับ จากนั้นถ้าเบียดมาที่ตำแหน่งที่สอง นะครับกระแสไฟก็จะผ่าน อาร์ สอง และ อาร์ สาม ครับลงกาว blower ก็จะมีความเร็วรอบเพิ่มขึ้น และบิดมาที่ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สาม ผ่านความต้านทานตัวเดียวครับ blower ก็จะหมุน ครับในความเร็วรอบเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับตรงข้างตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่สี่ นะครับกระแสไฟก็จะไม่ผ่านความต้านทานใดๆลงกาวครบวงจร ครับนั่นคือ blower จะทำงานด้วยความเร็วสูงสุดนะครับที่ตำแหน่งที่ความเร็วสูงสุด ครับสูงสุด เมื่อใช้งานไปนานๆตัว blower ตัวนี้นะครับเนื่องมาจากว่าเป็น มอเตอร์ที่ใช้แปรงถ่านนะครับแล้วก็จะมีใบพัดเป็นครีบพลาสติกแข็งนะครับเพื่อรีดลมนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆจะมีอาการเกิดขึ้นก็คือแปรงถ่านอาจจะชำรุดเสียหายหรือหมด หรือไม่ก็ใบพัดอาจจะเสียรูปหรือแตกหัก ครับหรืออาจจะมีสิ่งสกปรกมานะครับอุดตันไอมาเกาะที่ใบพัดนะครับทำให้เกิดเสียงรำคาญได้ เพราะฉะนั้นการถอดบริการนะครับ การบริการ blower นั้นนะครับจึงมี ขั้นตอนการบริการนะครับดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ จอดรถแล้วก็เปิด ประตูแล้วก็อันดับแรกที่เราจะถอดก็คือถอด กระจังนะครับ ถอดกระจังเก็บของนะครับหรือกระจังลิ้นชักเก็บของนะครับลิ้นชักเก็บของ ตัวนี้นะครับ ในลิ้นชักเก็บของนั้น <coughs> โดยปกติแล้วจะมีอยู่ จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ จะมีอยู่หลายรูปแบบ บางรุ่นก็มีตะปูเกลียวขันบางรุ่นก็ล็อกฐานล่างแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับยึดขึ้นอยู่กับ ชนิดหรือแบบของรถยนต์นะครับเมื่อถอดกระจังหน้าออกมาแล้วเราก็จะเห็นนะครับตัว นะครับ นะครับตัว โบลเวอร์ นะครับ ชัดเจนนะครับอันดับต่อไปนะครับเราก็ถอดสายไฟออกนะครับแจ็คไฟนะครับแจ็คไฟ ที่ก้น <coughs> ของโบลเวอร์ถอดครับ เมื่อถอดแจ็คไฟ <coughs> ออกแล้วนะครับแจ็คต่อไฟออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คลายน็อตยึด นะครับคลายน็อตยึดโบลเวอร์นะครับด้วยสกรูเอ่อด้วยไขควงหรือประแจบล็อก เบอร์สิบนะครับไขควงจะเป็นไขควงแจกหรือประแจดาวนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รถนะครับ จะมีประมาณสามตัวนะครับเมื่อถอดออกหมดนะครับถอดสายไฟ คลายตะปูเอ่อคลายสกรูล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็อันดับที่สามก็ ถอดโบลเวอร์ออกมานะครับดึงออกมานะครับด้วยมือหรือเขาก็จะหลุดออกมาง่ายๆนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเห็นรูปร่างของโบลเวอร์นะครับเป็นรูปร่างของโบลเวอร์ ถ้ามันชำรุดเสียหายนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ทำงานเราก็ นำตัวอย่างไปซื้ออะไหล่เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนนะครับ หรือถ้าสกปรกหรือมีเสียงรบกวนหรือมีเศษฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ประกอบ นะครับก็ประกอบเข้าไปอย่าย้อนหลังนะครับย้อนหลัง ที่เราถอดนะครับก็คือขั้นตอนก็คือนะครับนำโบลเวอร์ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ขันสกรู ยึด ครับต่อไปเมื่อขันเรียบร้อยนะครับก็ใส่แจ็คสายไฟนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ เกะหรือลิ้นชักเก็บของก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับนี่คือการบริการ ตรวจสภาพหรือการเปลี่ยนนะครับหรือการบำรุงรักษาโบลเวอร์ นะครับ เมื่อ วงจรของเรานะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดนะก็คือการนำเสนอนะครับวงจรการทำงานของโบลเวอร์จากแล้วเสร็จแล้วก็ <coughs> ทำการบริการตรวจซ่อม ครับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อให้กำลังใจขอ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์หรือ กด ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ